สูตรข้าวเหนียวนิ่มแม้จะเย็นแล้วก็ยังนิ่มได้ทั้งวันนะคะ คลิปนี้นะคะจะมาแบ่งปันสูตรข้าวเหนียวนิ่มที่สร้างหลักล้านได้ในการขายข้าวเหนียวหมูปิ้งของครูพินนะคะ จากการที่มาขายหมูปิ้งแรกๆนะคะ ไม่มีสูตรข้าวเหนียวเลยนะคะข้าวเหนียวแข็งบ้างนะคะ มีลูกค้าเอามาคืนก็จะแก้ปัญหาให้กับตัวเองทุกวัน แรก ๆ ก็จะเครียดเหมือนกันเอ๊ะจะทำยังไงถึงจะได้ ข้าวเหนียวที่สูตรนิ่มๆกินแล้วอร่อยนะคะ ต่อให้หมูปิ้งอร่อยยังไงนะคะ แต่ถ้าข้าวเหนียวแข็งก็ไปไม่รอดเหมือนกันนะคะ ข้าวที่ครูพินนำมานะคะครูพินก็จะไม่รู้ว่าพันธุ์ข้าวอะไรเป็นยังไง แต่สิ่งที่ตัวเองทำก็คือข้าวพันธุ์อะไรก็ได้ ขอให้มันเม็ดสวยเม็ดขาวนะคะ หุงแล้วมัน ขึ้นหม้อนะคะ หุงแล้วมันขึ้นแล้วมันเม็ดอูมน่าทานนะคะ ก็เลือกข้าวที่มันไม่เหลืองเกินไปหรือไม่มีมอดไม่หัก แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วสำหรับครูพินนะคะ จะข้าวเก่าหรือข้าวใหม่ครูพินก็สามารถที่จะทำให้มันนิ่มได้ด้วยสูตรนี้ค่ะ ไปดูคลิปกันเลย
สูตรนี้ไม่จำเป็นต้องแช่ข้าวก็ได้นะคะ ใช้ได้ทั้งแบบแช่หรือไม่แช่ก็ได้ เพียงแค่คุณต้มน้ำให้เดือด แล้วนำข้าวสาร ที่จะห่อที่จะแพ็ค มาต้มใส่น้ำร้อน ไม่ต้องสุกมากค่ะ เพราะเพื่อที่จะเตรียมไว้นึ่งรอบสอง เพียงแค่เราต้มให้มันนิ่ม แล้วนำที่ข้าวที่ต้ม มาล้างด้วยน้ำสะอาดอีกรอบหนึ่ง ปล่อยทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำ แล้วนำไปนึ่งซ้ำอีก จนข้าวสุก แล้วก็เตรียมมาห่อแพ็คได้เลยค่ะ สูตรนี้นะคะ จะทำให้ข้าวไม่มีกลิ่นด้วย เพราะเราล้างด้วยน้ำร้อน แล้วก็น้ำอุ่นอีกรอบหนึ่ง สูตรนี้ใช้สำหรับใครที่ ลืมแช่ข้าวได้ด้วย แล้วก็สำหรับคนที่ข้าวมีกลิ่นด้วยแก้ปัญหาได้ ทั้งนิ่มได้นาน แม้กระทั่งเย็นแล้วก็ยังนิ่มนะคะ สูตรนี้นะคะนำไปใช้ได้ค่ะ หรือใครที่มีสูตรเด็ดๆดีๆกว่านี้นะคะ ก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือใครอยากจะสอบถามหรือฟังการแบ่งปันอะไรจากครูพินนะคะ ก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ